คลิปนี้นะครับจะเป็นเริ่มการเริ่มเขียนผนังนะครับที่ความสูง สองแปดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ความกว้างที่ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ เริ่มต้นเราจะทำยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ <coughs> กลับมาที่ Off Plan นะครับ ไปที่ Basic Wall นะครับ เลือกที่คำสั่ง Wall นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างของ Wall ขึ้นมา คลิกที่ปุ่มเครื่องหมายถูกนะครับ ที่เรียกว่า Property นะครับ <coughs> ในนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเซตก็คือนะครับ สังเกตนะครับ หน้าต่างผนังตัวนี้จะเหมือนจะมี สอง ชิ้น ชิ้นแรกก็คือชิ้นที่เป็นผนังเต็มๆ พร้อมช่องเจาะ ชิ้นที่สองก็คือที่เป็นบัวนะครับ เราก็ต้องทำการเซตนะครับ เราต้องทำการเซตนะครับ เริ่มต้นของหลายๆท่านอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ number of layer เนี่ยมีชิ้นเดียวนะครับ number of layer มีชิ้นเดียว เราจะต้องทำการเซตให้มีสอง layer ก่อนนะครับ เซตให้มีสอง layer จากนั้นในแต่ละ layer เราต้องกำหนดความหนาครับ เช่น layer ที่หนึ่งนะครับ สีเขียวนี้นะฮะ ผมกำหนดให้หนา สิบ เซน layer ที่สองครับ หนา สิบห้า เซน คืออะไร กลับมาดูนะครับ ก็คือ layer แรกก็คือ สิบ เซน ก็คือความหนาของผนังทั้งหมด layer ที่สองก็คือเฉพาะบัวอย่างเดียวนะครับ หนา สิบห้า เซน ตรงนี้โอเคนะครับ จากนั้นครับ เราต้องมาเซตความสูงของผนังแต่ละ layer นะครับ วิธีการก็คือคลิกที่เครื่องหมาย คล้ายๆเครื่องหมายขึ้นลงเนี่ยครับ ลูกศร เฉพาะที่ layer หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเราจำได้ตามแบบ AutoCAD ก็คือผนังเนี่ยสูง สองแปดสี่ศูนย์ นะครับ เราก็ไม่ต้องเซตอะไรครับ เพียงแต่เราเลือก Top Level ของผนังเนี่ยให้เท่ากับ Default Plane ที่ สองแปดสี่ศูนย์ เลย ส่วนว่า Top Level นะครับของผนังนะครับ <coughs> ให้เท่ากับระดับสูงสุดเลย โดยไม่ต้องใส่ค่า offset นะครับ เสร็จแล้วเรากดโอเค สำหรับผนัง สิบห้า เซนนี้นะครับ เราคลิกเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะตรึงผนังเหมือนเดิมนะครับ Top Level อยู่ที่ สองแปดสี่ศูนย์ Bottom Level อยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ แต่สิ่งที่แตกต่างครับ เราก็มาดูที่ AutoCAD นะครับ ถ้าเรามาดูนะครับ ผนังตัวนี้เหมือนจะจริงๆสูงแค่ สิบห้า เซน ดังนั้นเราจะต้อง offset ด้านบนลงมานะครับ จากระดับ สองแปดสี่ศูนย์ ที่ ห้า ลบ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ offset ขึ้นไปเท่ากับ เจ็ดร้อย บวก หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะครับ วิธีการทำงานเรามาดูนะครับ ด้านบนเราลบที่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ด้านล่างก็คือขึ้นไปนะครับ เป็น เจ็ดร้อย บวก หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ใส่ค่าบวกได้เลย แล้ว enter ก็คือขึ้นสูงไป สองหนึ่งห้าศูนย์ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ เราลองมาดู <coughs> ที่เป็นรูปนะครับ isometric เห็นไหมฮะ เราจะได้ <coughs> ผนังซึ่งมีบัวติดอยู่ นะครับผม เสร็จแล้วเรากด นะครับเราปรับตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับปรับตั้งค่าเสร็จแล้วเรื่องสีสันอะไรต่างๆตรงนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านใดอยากจะลองปรับดู อย่างแล้วแต่นะครับลองปรับดูได้เล่นดูได้ แล้วแต่ชอบรูปแบบต่างๆนะครับเสร็จแล้วกดโอเคครับ นะครับเราก็จะทำการเริ่มเขียนผนังผนังนี้ยาวเท่าไหร่นะครับเรากลับมาดูก็ได้นะครับสามห้าห้าศูนย์ นะครับเราก็ลากผนังเลยครับจากจุดใดจุดหนึ่งไปทางขวาเท่าไหร่ครับ นะครับให้ track point ทำงานนะครับ track point ทำงาน นะครับเป็นระยะทางเท่ากับสามห้าห้าศูนย์ เห็นไหมครับ enter เราก็กด escape นะครับแล้วก็ F เจ็ด เป็นการจบ ก่อนอื่นเราลองวัดดูด้วยคำสั่ง measure length ครับ วัดจากจุดนี้ยาวไปยังจุดนี้ นะฮะสามห้าห้าศูนย์ นะครับผม นี่ก็คือเทคนิคการเขียนนะครับแล้วลองกด เอฟ สี่ ดู นะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาคุยรายละเอียดกันต่อ